สวัสดีครับนี่คือรายการ matv นอกสถานที่นะครับ วันนี้เราจะมาหาฝรั่งบนเรือยอชต์มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความคิดเห็นว่าคิดยังไงกับดนตรี metal thai
Excuse me, sir. What would you like to drink? มังยาดาการาย
พูดไทยได้ไงวะ
กูพูดไทยได้ไว้ I hear.
โอ้โห พูดโคตรชัดเลย อยู่เมืองไทยมานานยัง
Someone
3 วันเอง
is that
มึงด่ากูทำไมเนี่ย พูดไม่ชัดเลยพูดไม่เพราะอีกนะเนี่ย
เหลืองของกู
เจ็บนะเนี่ย มึงล็อกป่ะ
กูรัก
โอ้โห ชอบฟังวงเลยเนี่ยฝรั่ง
กูฟัง G6PD กูรัก
และนี่ก็คือฝรั่งอีกคนนึงนะครับ Can you speak Thai?
นิดหน่อย
โอ้งี้ก็ดีเลย คุณคิดไงกับอีโมครับเนี่ย
อีโมแมงโคตรกาก
คุณอยากจะฝากบอกอะไรกับไอ้พวกอีโมบ้างครับ
ไปไทยใส่ตุ๊ด
ทำไมพูดกับเขาอย่างนั้นน่ะ
กูรัก
คือฝรั่งอีกท่านหนึ่งนะครับ เราจะเข้าไปสัมภาษณ์กัน What is your name?
Marcus.
Do you like rock music?
กูพูดไทยได้เว้ย
มึงล็อกมากไหมเนี่ย
กูรักกับมึงอีไอแม่เย็ด
เฮ้ย มึงด่าเขาทำไมเนี่ย
กูรักไอ้ควาย
Come in.
I'm Bay from matv. I'm here to ask you some question. Can I have you for a moment?
Sure. Sit down, I'm free all day.
Can you speak Thai?
No, I'm not gonna speak Thai, you dog dick.
ชิบหายละแม่งไม่พูดไทย สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ทั้งรายการไม่ดีแน่ๆเลยครับ คนดูคงขี้เกียจอ่านซับไตเติลแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไร ทางรายการ matv ของเราก็มีแพนด้านรกที่จะมาช่วยจัดการปัญหานี้นะครับ Can you speak Thai now?
กูพูดไทยได้โว้ยไอ้เหี้ย
โอเค นั่นแหละที่กูอยากได้ยิน เวลาคุณทำงานเครียดๆเนี่ย คุณมีวิธีผ่อนคลายด้วยวิธีไหน
กูเปิด Cannibal Corpse ฟัง ลาวเซนเอกสารไปด้วย
นับว่าเป็นวิธีที่ไม่เลวเลยนะครับ แต่เวลาคุณทำงานกลับบ้านดึกๆเนี่ย คุณมีวิธีไหนที่จะบอกให้ลูกเมียคุณเข้าใจบ้าง
กูขอโทษเพลย์บัคเพลง metal ให้ฟังจนหลับ
เออ น่าลอง น่าลอง แล้วที่นี่เนี่ยมีเด็กอีโมมาทำงานบ้างไหมครับ
มีเทโกไลแม่งออกไปหมดแล้ว
อ้าว แล้วไปไล่เขาออกทำไมครับ เขาไม่มีงานนี่เขาเดือดร้อนนะครับเนี่ย
กูร็อก
เอาดีๆเลยครับคุณไปไล่เขาออกทำไมเนี่ย
พวกมันชอบเปิด ปีศาจฟังในออฟฟิศ
ไล่เขาออกแบบนั้นเนี่ยร็อกไหมครับ
โคตรร็อกเลยไอเจ็ดเป็ด
คุณคิดยังไงกับรายการ MATV
แม่งไรสารชิบหาย
ผมจะถือว่านั่นเป็นคำชม กู ล็อก
เอาละครับ MATV นอกสถานที่คราวนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนใช้แพนด้าจากเรานะครับ ตามมาฮะ เอาครับเรามาถามความรู้สึกของผู้ที่ประมูลได้รายแรกในราคา 430 บาทไปนะครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเปิ้ลค่ะ
แล้วหลังจากที่คุณใช้แพนด้านรกของเราแล้ว คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ตั้งแต่ดิฉันซื้อมาฉันมีความรู้สึกว่ากูโคตรร็อกเลยอะ ขณะดิฉันนั่งอยู่ข้างๆยังร็อกเลยค่ะ
และนี่ก็คือความรู้สึกจากผู้ใช้จริงแพนด้านรกของเรานะครับ เรามาสัมภาษณ์ผู้ใช้รายที่2กันนะครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อปอค่ะ
แล้วใช้แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช้แพนด้าแล้วรู้สึกมีพลังค่ะ
พิสูจน์ได้ไหมครับ
มึงร้อนแต่กูล็อก
แล้วคุณซื้อมีแพนด้าหรือเปล่าครับ
ซื้อครับ แล้วกูก็ล็อกด้วย
ทำไมคุณต้องดู MATV
กูร็อก
ไปแล้วเถอะมึง มันไม่ตายวะ
มาลองอีกทีดีกว่า
ทำไมมึงไม่ตายวะ
นั่นดิทำไมมึงไม่ตายวะ
กูล็อก เฮ้ยชาวล็อกชาวล็อกอย่าเพิ่งยิงวิ่งปล่อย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  เฮ้ยมันไม่โยกหัวยิงแม่งเลย เฮ้ยยิงให้โดนดิเฮ้ย เฮ้ยลวงแล้ว เฮ้ยมันไม่โยกหัวอีกแล้วยิงแม่งเลย เฮ้ยยิงเลยมันจะขี่มอเตอร์ไซค์หนีแล้วลูก
ไอ้ซ่าน้ำมันหมด
เฮ้ยนี่มันตัวเหี้ยอะไรวะกูยิงนะเว้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิง
ไม่ทัน ไหนๆก็ยิงแม่งแล้วก็ยิงแม่งให้ตายไปเลยวะ
พ่อมึงนั่นเป็นชาวล็อกเฮ้ยนี่
เออสบายใจผายเลย ขับรถช้าๆไม่อยากกลับบ้านไปเห็นหน้าเมีย ใครเรียกวะเรียกกูไหมวะเนี่ย กำลังขับรถสบายๆเลย เรียกผมจอดไหมพี่
คุณได้ขับช้าเกินความเร็วที่กำหนดนะครับ
แล้วคุณเป็นใครครับเนี่ย
ผมเป็นตำรวจครับ
ชื่ออะไรล่ะ
หมวดตำหลอย เราหน้าตาเหมือนคนญี่ปุ่นเลยนะชื่ออะไรเนี่ยเราอะ
ชื่อเคน
เคนอะไร
เคนหมวย
ไอ้นั่นขวดอะไรอะ
อ๋อ นี่ขวดตำรวจ
อ้าวล้อเลียนเจ้าพนักงานนี่นะหลักฐานของกลางเนี่ยเก็บไว้ เนี่ยของกลาง
ของกู
ของกลาง
ของกู
ของกลาง
เออ
ของกลาง
เออ
กลายเป็นของกูแล้ว วัยรุ่นสมัยใหม่อ่ะต้องขับรถไวๆหน่อยจะได้ล็อก
เอาหน่าหยวนๆหน่อยพี่หยวนๆหน่อยหน่านะ
โห20พอค่าเอ็มอะไร แต่นี่ขวดตั้งเท่าไหร่
เอาหน่าหยวนๆหน่อยนะโถนิดนึงพี่ชอบวงอะไรอ่ะ
Lamb of God
พี่คู่ของเร็ว เฮ้ยพี่ผมไปแล้วนะ
เออโชคดี
โอเค
เฮ้ยได้ตังค์แดกเอ็มแล้วเว้ยไปหาเอ็มก่อนดีกว่า
กูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เย็นอยู่ พี่แต่แล้วนี่หว่า แม่งของมึง
มึงร้องไหม
คุณคิดยังไงกับไอ้พวกแท็กโฆษณาใน Facebook
กูอยากรู้เดี๋ยวกูไปเปิด Google เองไอ้สัตว์มึงคิดว่าไงฮะมึงชอบไหมโฆษณา
กูไม่รู้
มึงชอบไหมไอ้เหี้ยมึงเล่นตะเบนไอ้สัตว์มึงได้ใส่ใจอะไรในสังคมบ้างไหมไอ้เวรไอ้สัตว์ ระยำ เว้ย มึงจะยิ้มทำไมมึงจะยิ้มทำไม กูเกลียดไอ้พวกแท็กโฆษณาบนเฟซบุ๊กเว้ยสัตว์ มึงฟังกูไว้นะถ้ามึงทำอีกกูจะไปข้ามถึงบ้านไอ้สัตว์มึง ไอ้ สัตว์มึงมานี่ กูเกลียดคนแท็กเฟซบุ๊กกูเกลียดคนแท็กเฟซบุ๊กคนแท็กเฟซบุ๊กเฮ้ย กูเกลียดคนแท็กเฟซบุ๊กมึงได้ยินไหมไอ้สัตว์เฮ้ย มึงเข้าใจคำพูดที่ออกจากปากกูบ้างไหมกูไม่ต้องการแท็กโฆษณาไอ้เหี้ย
อะไรครับพี่ กูมาเล่นฮอน เฮ้ยทำไมมือน้องตันด้วยอ่ะ กูเนี่ยนอน ให้ไว แม่มันเงียบมาถึงเงินเลยเว้ยเชิญเชิญเชิญ
พี่ยิงมันผมทำไมอ่ะ มันยังไม่ได้ใช้ตังค์เลย
เรื่องของกู
เฮ้ยเฮียมึงตาย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นดิอะไรวะ
หนูมาตามหาตัวเหี้ยค่ะ
ไอ้ยะ เมียมา สนใจแม่งเฮีย เล่นฮอนต่อดีกว่า ตัวเฮียของน้องหน้าตาเป็นไงอะคะ
ใส่เสื้อดำๆกางเกงลายพรางอะพี่ หน้าตาเงียบๆหน่อย
อ๋อเชิญครับนี่ไงไอ้เฮีย
ขอบคุณค่ะพี่ ไอ้เหี้ยกลับบ้าน
กูจะเล่นฮอนอย่ามายุ่งกับกู ฟันของผมแล้ว
ฮอนกับกูมึงจะเลือกใคร
กูเลือกฮอน มีอะไรปะ
เลือกฮอนใช่ไหมเหี้ยมาเน่
เฮียอะไรวะไม่มีอะไร เฮ้ยมาด้วยไอ้เรื่องร้านกูเกลียดร้าน
เลือกฮอนใช่ไหมมาเน่ลุก ให้โอกาสเลือกทีจะเลือกกูเลือกฮอน
เลือกฮอนจ้า
ใจไหม ไป
First blood. กูยังตายไม่ได้ กูยังไม่ได้ปิดฮอน ฮอนฮอนจ๋าพี่มาแล้ว กูยังตายไม่ได้กูยังเล่นไม่จบ ชีวิตไม่จบ
อีกเกมจบ
รอกู immortal ก่อน
เน่ปิดแม่
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
นี่เป็นนำทางออกขึ้นเครื่องไปนอร์เวย์
ใช่ครับ ขอดูพาสปอร์ตด้วยนะครับ ชอบฟังอะไรครับ
จัสตินบีเบอร์ค่ะ
เอกสารไม่ผ่านครับ
อ้าวทำไมเอกสารไม่ผ่านนะคะ นี่ฉันตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เอกสารก็ถูกต้องนะคะ ก็ทำตามทุกอย่างทำไมไม่ผ่านนะคะทำไมฉันไปไม่ได้อะคะ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไปไปไปไม่ผ่านไม่ผ่าน
คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่ผ่านไม่ผ่านครับ
โอ๊ย
ไม่ผ่านครับ คุณเจอนะครับเจอครับ
ขอโทษนะครับไม่ใช่ทางที่จะไปนอร์เวย์ป่ะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวขอดูพาสปอร์ตด้วยครับ ชอบฟังวงอะไรครับ
Job for Cowboy
เอาไปเลยครับ ไม่ต้องตรวจแล้วครับ
โอ้โห
ไปได้เลย
มันดีอย่างนี้นี่เอง
แล้วทำไมเรือไม่มาลงไปได้คะเอกสารฉันก็เรียบร้อยทำไมมันลงไปได้ทำไมฉันไปไม่ได้คะ
เหตุผลเหรอครับ กูหรอกค่ะ
What's your most favorite band in Thailand?
กูพูดไทยได้เว้ย
ไอ้เหี้ย พูดไทยได้อีกแล้ว โอ้โห พูดไทยได้ไงวะ
กูร็อก
เพลงไทยมึงชอบฟังวงอะไร
กูฟังคาราบาว
คาราบาวมันเพลงเพื่อชีวิตไม่ใช่เหรอ
The only คาราแล้ว
ในประเทศไทยที่คุณเคยไป คุณชอบอะไรมากที่สุด
กูชอบ metal ของคนไทย
เนื้อเพลงภาษาไทยมึงฟังออกด้วยเหรอ
กูไม่สนใจ กูจะร็อก
คุณคิดยังไงกับวงบอยแบนด์ไทย
บอยแบนด์มันโคตรกาก
กากแค่ไหน
กากสัสสัสไอ้ควายเพราะมึงเป็นเกย์ยายมึงขายดักไอ้สัตว์ มาสีแม่มึง
เฮ้ย มึงไปด่าเขาทำไม
กูรัก
โอ้โหท่าทางจะไม่ชอบ ทำไมล่ะครับ
ลิปซิงห้าพ่อมึงเลอะไอ้หน้าคุณทุด
ทำไมต้องด่าเขาถึงขนาดนั้นด้วย
กูรัก
ตอนนี้ metal ไทยคุณฟังวงอะไร
กูชอบฟัง G6PD ที่สุดแล้ว
G6PD อัลบั้มใหม่จะออกแล้วนะ จะซื้อแผ่นแท้หรือเปล่า
กูจะซื้อพันแท้ไอ้แม่เย็ดกูรัก
ทำไมพวกมึงถึงต้องดู matv
กูรัก